สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อย มาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ๆครับ วันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆ เอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับ ขอแค่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบ แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับ ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดี เจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนครับพี่ๆครับ ลองดูครับพี่ๆครับ ชอบรายการไหนทักทายน้องได้ แล้ววันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยากจะบอกพี่ๆว่าโปรโมชั่นพิเศษอีกแล้วครับพี่ๆครับ ลองดูแล้วกันครับพี่ๆ หวังว่าพี่ๆจะพอใจนะพี่ๆเนาะ หวังว่าพี่ๆจะพอใจนี่เลยครับพี่ๆลองดูประมาณนี้ครับพี่ๆครับ วันนี้มีพระประมาณนี้เลยพี่ๆ สามสิบแปด รายการมีพระกล่องด้วย พี่ๆเรียกร้องกันเข้ามาอย่างมากเลยครับพี่ๆครับ บอกว่าพระกล่องมาแล้วหรือยัง พระกล่องมาแล้วหรือยังนี่ เอ้า วันนี้จัดมีจัดให้แล้วพี่ๆครับ พอมีพอสมควรนะพี่เนาะ พอได้จัดให้กันได้บ้างครับพี่ๆครับ แบบนี้ลองดูครับพี่ๆ ชอบรายการไหนทักทายน้องได้ อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้เลย และที่สำคัญพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับ แล้วก็ถ้าพี่ๆเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนพี่ๆกดติดตามเอาไว้ครับพี่ๆครับ กดติดตามช่องเฮงดีพระบ้านนี้ไว้เลยพี่ๆ เวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนพี่ๆว่าเฮงเฮงดีพระบ้านมาแล้วครับพี่ๆครับ จะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้หรือไม่พลาดโปรโมชั่นพิเศษพิเศษแบบนี้ครับพี่ๆครับ แล้ววันนี้โปรโมชั่นที่ว่าพี่ๆองค์ละสามร้อยบาทพี่ๆเลือกเอาเลยพี่ๆ อี พี ห้าร้อยเจ็ดสิบหก องค์ละสามร้อยบาทพี่ๆเลือกเอาเลยนะพี่เนาะ เลือกได้เลยครับพี่ๆครับ ตามใจชอบเลยพี่ๆ วันนี้เริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าพี่ๆ แล้ววันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ผมก็จะไปไวนิดนึงนะพี่ๆนะ จะไปไวนิดนึงครับพี่ๆ ลองดูครับพี่ๆครับ ประมาณนี้ครับพี่ๆลองดูนะ พี่ๆลองดูเลยนี่อ่ะเดี๋ยวน้องซูมให้ดูพี่ๆ เดี๋ยวน้องซูมให้ดูพี่เนาะ อาจจะไปไวนิดนึงยังไงพี่ๆ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่ๆครับ ประมาณนี้พี่ๆลองดูนี่ เริ่มต้นรายการแรกครับพี่ๆครับ เหรียญมหายันดวงดีหลวงพ่อหลวงปู่พัดปุญญกาโมแบบนี้ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ สองห้าหกสี่ พี่ๆครับ แบบนี้เลยพี่ๆ คล้ายๆเหรียญทรงสแตมป์นะพี่เนาะ เหรียญทรงสแตมป์แบบนี้ครับพี่ๆ เนื้อน่าจะเป็นนวโลหะหน้ากากเงินครับพี่ๆครับ นวโลหะหน้ากากเงินแบบนี้เขาต่อโค้ดคำว่าดวงดีครับพี่ๆ หนึ่งเก้าหนึ่งห้า แบบนี้ครับพี่ๆครับ หนึ่งเก้าหนึ่งห้า แบบนี้มีโค้ดด้วยตรงนี้ ยู เอส เอ นะพี่เนาะ อ๋อ สิทธิ์อเมริกาหรือเปล่าพี่ๆ สิทธิ์อเมริกาจัดสร้างถวายนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่ ไทย ยู เอส เอ แบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับ แบบนี้ รายการที่หนึ่งเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆ หลวงปู่พัดพี่ๆ หลวงพ่อพัด หลวงปู่พัด วัด วัดห้วยด้วนนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ๆ รายการต่อมาพี่ๆ เหรียญอ่าจำปีนะพี่เนาะ ท้าวเวสสุวรรณแบบนี้ พระอาจารย์อิฐครับพี่ๆครับ พระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีแบบนี้ได้เลยพี่ๆลองดูเนื้อตะกั่ว มีรอยจานแบบนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เลย เก่าๆสวยงามดีวัดจุฬามณีแบบนี้นะพี่เนาะเหรียญจำปีวัดจุฬามณีแบบนี้มี number หนึ่งหกเก้าแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับจัดไปเลยพี่ๆอย่างนี้ก็เอาสามร้อยบาท อย่างนี้ก็สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สามครับพี่ๆครับรายการที่สามจะเป็นนี่เลยพี่ๆลองดูนี่เขาเรียกว่าอะไรอะ พระผงเหรอพี่พระผงแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆได้มาแบบนี้พี่ๆโครงการหลวงห้าสิบปีแบบนี้พี่ๆอ่า เขาเรียกอะไรนะพี่นะมงคล เฉลิมเฉลิมราชสมบัติครบห้าสิบปีพี่น้องแบบนี้ครับพี่ลองดูนี่เลยพี่ๆนี่เลยครับพี่ๆครับคล้ายๆคล้ายๆจะเป็นอ่าเขาเรียกนะจิตรลดานะพี่น้องคล้ายๆจะเป็นพระผงจิตรลดาแบบนี้ครับพี่ๆลองดูในโครงการหลวงห้าสิบปีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับพระกล่องแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับต้องบอกได้เลยว่าสวยงามดีแบบนี้ก็เอาสามร้อยบาท เนี่ยอย่างเงี้ยพี่โอ้โหอย่างเงี้ยพี่ได้มาอย่างนี้เลยพี่ๆบ้านๆนะพี่น้อยแบบนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ รายการต่อมารายการที่สี่ครับพี่ๆครับรายการที่สี่พี่ๆลองดูนี่เลยอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแบบนี้พี่ๆลองดูมาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นี่เลยกล่องเดิมๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะพระสมเด็จครับพี่ๆครับสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เลยนี่เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับแบบนี้หลังตาวัดนะพี่เนาะหลังตาวัดแบบนี้เลยวัดระฆังโคสิตารามแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับหนึ่งร้อยปีพี่ๆหนึ่งร้อยปีวัดโคสิตารามเอ้ยหนึ่งร้อยปีอ่าสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแบบนี้นะพี่เนาะวัดระฆังครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาท อย่างนี้ก็สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ ลองดูครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่ห้าครับพี่ๆครับรายการที่ห้าจะเป็นพระปิดตาจัมโบ้แบบนี้พี่ๆลองดูนี่ปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิมนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆพระปิดตาจัมโบ้เนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับต้องบอกเลยว่าสวยงามจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้โอ้โหดูอย่างนี้สวยจริงๆครับพี่ๆสวยจริงๆนะพี่น้องพระปิดตาจัมโบ้แบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกต่อโค้ดเลขสามแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เลยมาพร้อมกล่องแบบนี้เอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่หกครับพี่ๆครับรายการที่หกรูปหล่อลอยองค์เนื้อผงแบบนี้รุ่นแจกกรรมการครับพี่ๆครับหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบลองดูครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องแบบนี้หลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามแบบนี้พี่ๆพระเนื้อผงเก่าๆครับพี่ๆครับ พระเนื้อผงเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูนี่ เก่าดีสวยดีครับพี่ๆนี่หลวงพ่อกวยชุตินทโรครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะลองดูเลยนี่อย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่เอาสามร้อยบาท สามร้อยบาทเช่นเดียวกันนะพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆแบบนี้ก็แค่สามร้อยครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่เจ็ดครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆหลวงพ่อปานแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อปานแบบนี้พิมพ์ขี่เม่นนะพี่เนาะหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่เม่นแบบนี้พี่ๆพระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้นี่เลยครับพี่ๆผิวอาจจะเปิดไปบ้างครับพี่ๆครับผิวอาจจะเปิดไปบ้างนะครับพี่ๆนับแบบนี้แต่ยังดูสวยงามและน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับยังดูสวยงามและน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่เลยหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่เม่นนะพี่เนาะเอาสามร้อยบาท มีตลับปุ๊กให้หนึ่งใบพี่ๆเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูเลยครับพี่ๆรายการต่อมาพี่ๆอันนี้จำไม่ได้แล้วขุดสระเล็กหรือขุดสระใหญ่นะพี่น้องน่าจะเป็นขุดสระเล็กนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วแบบนี้ดูเนื้อหาเขาสิครับพี่ๆครับดูเนื้อหาเขาสิครับพี่ๆลองดูแบบนี้แม่คลาสสิกสุดๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆครับคลาสสิกจริงๆพี่ๆทำไมกล้องไม่จับพี่น้องทำไมกล้องไม่จับแบบนี้เอ้าลองดูนี่โอ้โหดูเนื้อหามวลสารครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆเนื้อหามวลสารเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยนี่เก่าดีสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะจัดไปเลยครับพี่ๆเนื้อหาแบบนี้เนื้อหาแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีเห็นไหมครับพี่ก้อนมวลสารเต็มๆนะพี่น้องแบบนี้ขุดสระเล็กเอาสามร้อยบาท ขุดสระเล็กเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่เก้าครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระกำแพงซุ้มกอแบบนี้สวยงามดีแล้วดูเนื้อโอ้โหละเอียดยิบครับพี่ๆเข้มๆแบบนี้อาจจะโดนสัมผัสมาเยอะนะพี่เนาะอาจจะโดนสัมผัสมาเยอะแบบนี้ทำให้เนื้อออกเข้มนิดนึงครับพี่ๆครับทำให้เนื้อออกเข้มนิดนึงครับพี่ๆครับแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบลองดูเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูครับพี่ๆนี่เลย จัดจ้านเนื้อหาจัดจ้านแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อหาจัดจ้านแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับอย่างนี้เลยเก่าๆสวยๆแบบนี้เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าดีสวยงามดีแบบนี้เก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูโอ้โหดูเนื้อหาครับพี่ๆครับแบบนี้เลยนะพี่เนาะเนื้อดินเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆนี่ ซุ้มกอแบบนี้เอาสามร้อยบาท กำแพงซุ้มกอเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ รายการต่อมารายการที่สิบครับพี่ๆรายการที่สิบจะเป็นพระผงปากน้ำแบบนี้ครับพี่ๆลองดูในพระผงปากน้ำแบบนี้นะพี่น้องเหมือนจะเป็นการเคลือบบางๆพี่ๆเคลือบบางๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูอันนี้ไม่ทราบรุ่นนะพี่ๆเนาะไม่ทราบรุ่นแบบนี้ครับพี่ๆเลี่ยมจับคอไอ้เลี่ยมเขาเรียกอะไรพี่นะเลี่ยมเอ่อเลี่ยมอลูมิเนียมนะพี่น้องลวกอลูเลี่ยมอลูมิเนียมมาให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆครับกันน้ำให้เรียบร้อยพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยไม่ต้องกลัวน้ำเข้าครับพี่ๆครับโอ้โหพระผงพระผงปากน้ำนี่ไม่ถูกกับน้ำจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะโดนน้ำทีเนื้อยุ่ยนะพี่นะเนื้อยุ่ยเนื้อฟูเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไปสามร้อยบาท บอกแล้วโปรโมชั่นวันนี้ครับพี่ๆเผื่อพี่ๆเอาพระไปฝากแม่ๆนะพี่เนาะเอาไปฝากคุณแม่ได้ครับพี่ๆครับแบบนี้เอ้ยอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ๆนะ วันแม่ปีนี้คุณมีพระไปฝากแม่แล้วหรือยัง <laughs> ประมาณนั้นครับพี่ๆประมาณนั้นนะพี่ๆเนาะนี่รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สิบเอ็ดครับพี่ๆครับพระขุนแผนแบบนี้โอ้โหดูครับพี่ๆลองดูนี่พระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้สวยงามมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีแบบนี้เก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่เลี่ยมจับขอบนะพี่น้องเลี่ยมจับขอบเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรพี่ทองแดงเหรอพี่ใช่ไหมครับพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ๆลองดูอย่างนี้เลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับลองดูรายการที่สิบเอ็ดเอาสามร้อยบาท อย่างนี้ก็สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สิบสองครับพี่ๆเป็นพระสมเด็จครับพี่ๆครับพระสมเด็จเนื้อผงด้วยเนาะเนื้อผงแบบนี้พี่ๆลองดูนี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรพี่อ่าเขาเขียนว่า สมเด็จโตพรหมรังสีแบบนี้พี่ๆเขาเขียนว่าพรหมรังสีวงเล็บโตนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆก็คืออ่าสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับพระสมเด็จแบบนี้สวยๆเลยครับพี่ๆลองดูเนี่ยเนื้อผงแบบนี้นะพี่เนาะละเอียดยิบเลยครับพี่ๆครับลองดูนี่ ดูสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับพระเนื้อผงขาวๆแบบนี้สวยงามจริงๆครับพี่ๆครับต้องบอกว่าสวยงามจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้แล้วด้านหลังครับพี่เขาจะเขียนว่าพรหมรังสีวงเล็บโตนะพี่น้องก็คือสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแบบนี้นั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบรายการที่สิบสองก็เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ รายการต่อมาพี่ๆรายการที่สิบสามครับพี่ๆรายการที่สิบสามลองดูพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยครับพี่ๆลองดูนี่เก่าๆสวยงามดีพระสมเด็จครับพี่ๆครับพระสมเด็จแบบนี้เก่าดีสวยดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่นี่ดูเนื้อหาแก่งๆนะพี่เนาะเนื้อหาแก่งๆเก่าๆแก่งๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆได้ความเก่าและความสวยงามในตัวครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีเข้มขลังดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับนี่พระสมเด็จนะพี่ๆนะส่องเพลินๆพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยพี่พระสมเด็จนี่ผมบอกได้เลยว่าส่องเพลินๆนะพี่เนาะส่องได้แบบเพลินๆตาเพลินๆใจแบบนี้ลองดูเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่สิบสี่ครับพี่ๆครับรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่จะเป็นพระเนื้อผงเหมือนกันครับพี่ๆครับพระเนื้อผงหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองแบบนี้แซยิด ปีหกสามหกตรงนี้ก็ปีสามหกแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่เลยแซยิดปีสองห้าสามหกครับพี่ๆครับลองดูนี่เลยครับพี่ๆนี่สวยดีครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้นี่เลยพี่ๆพระเนื้อผงครับพี่ๆครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่หลวงพ่อหลิวหรือว่าหลวงปู่หลิวที่เราเรียกกันนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ๆเนื้อผงเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยนี่หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองรุ่นแซยิดปีสองห้าสามหกครับพี่ๆครับหลังเต่าแบบนี้ครับพี่ๆหลังเต่าแบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆพระเนื้อผงเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบรายการที่สิบสี่เอาสามร้อยบาท อย่างนี้ก็แค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่สิบห้ารายการที่สิบห้าครับพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆหน้านกฮูกกรุชายทุ่งแบบนี้ครับพี่ๆครับหน้านกฮูกกรุชายทุ่งเนื้อตะกั่วแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พระกรุเก่าๆเนื้อตะกั่วครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆมาพร้อมตลับหนึ่งใบพี่น้องมาพร้อมตลับปุ๊กหนึ่งใบแบบนี้ครับพี่ๆหน้านกฮูกกรุชายทุ่งแบบนี้พี่ๆลองดูเอาสามร้อยบาท อย่างนี้ก็แค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่สิบหกครับพี่ๆครับนี่เลยหลวงปู่ทวดนะพี่เนาะรูปหล่อเหรียญหล่อหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดแบบนี้หลังเรียบนะพี่ๆนะหลังเรียบครับพี่ๆครับแบบนี้เลี่ยมพลาสติกเรียบร้อยแล้วตรงนี้แต่ตรงนี้พลาสติกเขาอาจจะมีรอยร้าวนิดๆนะพี่เนาะรอยร้าวนิดๆแบบนี้พี่ๆไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนี่ยพี่เห็นเนาะพี่เนาะยังเห็นอยู่เดี๋ยวอ่าพี่ลองดูแบบนี้ครับพี่ๆมีรอยร้าวนิดนึงครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เลยหลวงปู่ทวดครับพี่ๆลองดูคราบขี้เบ้ายังเกาะติดอย่างเงี้ยพี่ๆคราบขี้เบ้ายังเกาะติดแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะหล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาสามร้อยบาท รายการที่สิบหกเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับพี่ๆครับรายการที่สิบเจ็ดจะเป็นพระปิดตาแบบนี้ครับพี่ๆพระปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่าๆนะพี่น้องแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ลองดูเนี่ยอื้อหือดูพระปิดตาเก่าๆแล้วพี่ลองดูเนี่ยดูในซอกกอเลยเนี่ยพี่ลองดูเนี่ยเป็นไงพี่พระบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆหิ่งๆบ้านๆได้มาแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบลองดูพี่ๆรู้ราคาอยู่แล้วพี่ๆเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ เก่าดีสวยดีพระบ้านๆได้มาแบบนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆครับ รายการต่อมารายการที่สิบแปดครับพี่ๆรายการที่สิบแปดจะเป็นเหรียญหล่อแบบนี้น้องไม่ทราบที่นะครับพี่ๆน้องแบบนี้น้องไม่ทราบที่พี่ๆลองดูแบบนี้เก่าดีครับพี่ๆครับได้ความเก่าสวยงามดีแบบนี้แต่ว่าเสียทีที่ไม่ทราบที่นะพี่เนาะเนี่ยใต้ข้างล่างก็จะเป็นแบบปีแพะนะครับพี่ๆเนาะแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับเก่าดี เหรียญหล่อเสมาเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบอันนี้น้องไม่ทราบที่นะพี่ๆเนาะเอาสามร้อยบาท <coughs> ขอประทานอภัยครับพี่ๆครับขออนุญาตจิบน้ำนิดนึงพี่ๆ แม่ อยู่ๆก็คอแห้งขึ้นมาเลยครับพี่ๆครับ อยู่ๆก็คอแห้งขึ้นมาเลยเนาะพี่ๆเนาะ รายการต่อมารายการที่สิบเก้าครับพี่ๆครับรายการที่สิบเก้ามาถึงครึ่งทางแล้วครับพี่ๆครับ มาถึงครึ่งทางแล้วครับพี่ๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆจอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงแบบนี้ครับพี่ๆหล่อเก่าๆที่ระลึกปีสองสี่เจ็ดแปดครับพี่ๆครับแบบนี้โอ้โหดูหล่อเก่าสวยงามดีครับพี่ๆครับ หล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ลองดูเนื้อหาโลหะครับพี่ๆดูเนื้อหาโลหะแบบนี้เลยอย่างนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆ <coughs> โอ้ย ได้ความเก่าสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่ๆเนาะลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับ แบบนี้พี่ๆลองดูเลยดูเนื้อหาเขาครับพี่ๆเนื้อหาเขาจัดจ้านดีพี่ๆลองดูแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบ รายการที่สิบเก้าเอาสามร้อยบาท <coughs> เดี๋ยวขอน้องจิบน้ำอีกทีนะพี่ๆนะ เอามาแล้วครับพี่ๆมาแล้วพี่ๆโอ้โหอุตส่าห์จะรีบให้พี่ๆดันเสียช่วงนะพี่เนาะเสียจังหวะเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ รายการต่อมาครับพี่ๆครับหลวงพ่อคงพี่เนาะหลวงพ่อคงวัดซัมป่างามแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เลยสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้งานทำบุญอายุหนึ่งร้อยหกปีครับพี่ๆวัดซัมป่างามจังหวัดฉะเชิงเทราแบบนี้ปีสองสี่ แปดสามพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนี่เหรียญสวยๆแบบนี้นะพี่ๆนะท่านใดโดนใจจัดไปพี่แล้ววันนี้บอกได้เลยว่าราคาไม่แพงพี่ๆลองดูเอาสามร้อยบาท นี่เติมพลังมาแล้วดีดเลยพี่ๆเติมพลังมาแล้วดีดเลยพี่ๆจิบกาแฟไปพี่ๆจิบกาแฟร้อนๆไปนิดๆนะพี่เนาะลองดูกาแฟอุ่นๆพี่ๆกาแฟอุ่นๆดีขึ้นเส้นเสียงดีขึ้นพี่ๆลองดูแบบนี้หลวงพ่อรุ่งเขาเหล็กพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆเนื้อทองแดงสวยงามดีอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีอำเภอปะทิวพี่ๆลองดูแบบนี้หลวงพ่อรุ่งเขาเหล็กพี่น้องแบบนี้สวยงามดีรูในตาคมชัดขนาดนี้ครับพี่ๆครับในตาคมชัดขนาดนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะแบบนี้พี่ๆพระทางโซนภาคใต้นะพี่น้องบ้านใครจัดไปเลยพี่ๆครับบ้านใครพื้นถิ่นบ้านใครบ้านพี่ๆท่านใดจัดไปเลยพี่ๆลองดูแบบนี้ตัวยันเป็นไงพี่สวยงามและคมชัดดีแบบนี้ปีสองห้าสี่ศูนย์หลวงพ่อรุ่งเขาเหล็กแบบนี้เอาสามร้อยบาท เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูรายการต่อมารายการที่ยี่สิบสองพี่ๆอันนี้น้องก็จำชื่อไม่ได้แล้วพี่ๆจำไม่ได้แล้วว่าพระอะไรเนาะหลวงพี่ เอ้ย <coughs> พระอะไรนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเนื้ออัปปะก้าแล้วดูสาอัปปะก้าเขาขึ้นแบบนี้ครับพี่ๆดูสาอัปปะก้าเขาขึ้นแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องลองดูพระเนื้ออัปปะก้าแบบนี้ไม่ทราบที่พี่ๆลองดูแล้วกันครับพี่ๆเนาะแบบนี้นึกชื่อไม่ออกพี่ๆวันนี้สมองเบลอไปแล้วพี่ๆครับ วันนี้สมองเบลอไปเลยพี่ๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเนื้ออัลปาก้าแบบนี้เอาสามร้อยบาท นี่อย่างนี้ก็เอาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ยี่สิบสามครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบสามจะเป็นเหรียญหล่อเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับพี่ๆเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมแบบนี้ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้หลังยันนะพี่เนาะหลังยันแบบนี้ครับพี่ๆเอออันนี้ก็จำไม่ได้พี่ๆเดี๋ยวนะ เป็นนี้จำอะไรไม่ค่อยได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ๆแบบนี้เอาไปกินตับเลยพี่ๆเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เขาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆเป็นเสือพี่ๆเสืออันนี้ไม่ทราบที่จริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะยันลึกๆยันลึกๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่รูปหล่อพี่เนาะรูปหล่อเป็นเสือแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เลยนี่ยันแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับ ยันแบบนี้สวยงามดีเลยพี่ๆลองดูนี่เลยเนื้อโลหะผสมครับพี่เนื้อโลหะผสมแบบนี้ถ้าจะเป็นการลมดำหรือเปล่านี่น้องไม่มั่นใจนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่ตัวยันแบบนี้ลึกๆครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยดีเอาสามร้อยบาท อย่างนี้ก็สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพระปิดตาพี่ๆลองดูแบบนี้เนื้อตะกั่วเลี่ยมเลี่ยมเก่าๆมาเลยครับพี่ๆครับเลี่ยมเก่าๆมาเลยครับพี่ๆแบบนี้เก่าดีสวยดีเผื่อพี่ๆท่านใดชอบพระเก่าๆแบบนี้ลองดูตะกั่วครับพี่ๆเนื้อตะกั่วเนี่ยเขาเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเป็นพระปิดตานะพี่เนาะเป็นพระปิดตาแบบนี้พี่ๆลองดูเลยเลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยอย่างนี้ครับพี่ๆลองดูเอาสามร้อยบาท อย่างนี้ก็แค่สามร้อยบาทครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นพระอุปคุตครับพี่ๆ พระอุปคุตเนื้อเอ่อเนื้อเมฆสิทธิ์นะพี่น้องเนื้อเมฆสิทธิ์แบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยมีรอยจานด้านหลังแบบนี้นี่เมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เลยเก่าดีสวยดีนะพี่ๆนะแบบนี้ดูรอยจานคมๆชัดๆแบบนี้พี่ๆพระอุปคุตแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นนี่เลยครับพี่ๆนี่เลยบัวห้าจุดพี่น้องบัวห้าจุดแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่สุขบัวห้าจุดแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เลยเนื้อตะกั่วเก่าดีครับพี่ๆเนื้อตะกั่วเก่าๆผ่านการใช้งานมาแบบนี้แต่ยังดูสวยงามและน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไปสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่ยี่สิบแปดพี่ๆดูให้ทันแล้วกันนะพี่ๆเนาะดูให้ทันแล้วกันครับพี่ๆครับแบบนี้พระปิดตาครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เนื้อเมฆพัดครับพี่ๆครับเหนื่อยเนื้อเมฆพัดมีการลงรักปิดทองแบบนี้มีการปิดทองพี่ๆมีการปิดทองนะพี่เนาะแบบนี้เก่าดีสวยดีแล้วดูตัวยันด้านหลังครับพี่ๆครับโอ้โหดูสวยงามคมชัดมากๆแต่ตรงนี้ลั่นนะพี่เนาะลั่นแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบแล้วไม่ติดตรงรอยลั่นตรงนี้จัดไปครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเก่าๆสวยงามดีแบบนี้มีรอยลั่นๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่ยี่สิบเก้าครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบเก้าจะเป็นเหรียญสแตมป์พี่ๆลองดูเหรียญสแตมป์หลวงพ่อเดิมแบบนี้ครับพี่ๆลองดูพระหิ้งๆบ้านๆได้มาแบบนี้ดูโลหะครับพี่ๆครับโอ้โหดูไม่รู้แก่ทองหรือเปล่าครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะผมว่าถ้าล้างออกนี่เงาวับเลยนะพี่นะแบบนี้ผมว่างามอล่ามตาเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ครับแบบนี้ผมว่าวันนะแบบนี้แก่ทองนะพี่เนาะแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เหรียญสแตมป์หลวงพ่อเดิมพี่หลังยันใบพัดแบบนี้เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีรายการที่ยี่สิบเก้าเอาสามร้อยบาท อย่างนี้แค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สามสิบครับพี่ๆรายการที่สามสิบจะเป็นนี่เลยพี่ๆพระหยดน้ำกลีบบัวแบบนี้ เนื้อตะกั่วเก่าๆไม่รู้ที่พี่ๆไม่รู้ที่แบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับเก่าดีพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ถือซะว่าวันนี้เป็นวันแห่งวันพระไม่รู้ที่นะพี่เนาะก็เลยเอามาแบ่งปันพี่ๆแล้วกันครับพี่ๆครับแบบนี้ตะกั่วเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูตะกั่วสิครับพี่ๆครับแต่เรื่องของความเก่าที่พี่ไม่ต้องห่วงนะพี่นะเก่าจัดจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้บางทีไม่รู้ที่แต่ผมก็อาศัยว่าซื้อพระเก่าๆก่อนแล้วกันนะพี่เนาะเลือกพระเก่าๆแบบนี้คลาสสิกดีพี่ๆลองดูแบบนี้นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่นะเก่ากว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วพี่ๆเก่าก่อนก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะพี่เนาะแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อตะกั่วเก่าๆสวยงามดีรายการที่สามสิบเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบเอ็ดครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบเอ็ดครับพี่ๆลองดูนะพี่ๆนะใกล้จะจบแล้วครับพี่ๆครับวันนี้ใกล้จะหมดแล้วพี่ๆลองดูนี่เลยพระปิดตาเนื้อเมฆพัดหลังยันแบบนี้ครับพี่ๆครับหลังยันแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนะพี่เนาะมีการปิดทองด้วยครับพี่ๆปิดทองทั้งหน้าทั้งหลังแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เราดูโอ้โหดูเนื้อวาววับอลามตาแบบนี้ออกเนื้อออกเข้มๆคำๆนะพี่เนาะออกคำๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปรายการที่สามสิบเอ็ดเอาสามร้อยบาท สามร้อยบาททุกรายการพี่ๆเลือกเอาเลยพี่ๆครับแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่แพงพี่ๆเอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สามสิบสองพี่ๆนี่เลยพี่ๆเหรียญอ่าหลวงพ่อเงินนะพี่น้องออกวัดห้วยเขนแบบนี้พิมพ์ใบพุทราครับพี่ๆครับพิมพ์ใบพุทราแบบ <coughs> โอ้เสียงหายเลยพี่ๆเสียงหลงเลยพี่ๆครับ เติมน้ำอีกหนึ่งรอบ พิมพ์ใบพุทราแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่หลวงพ่อเงินใบพุทรานะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้โอ้โหดูครับพี่ๆเก่าๆจัดๆจ้านๆเนื้อหาสวยงามจริงๆอย่างนี้พี่ๆลองดูนี่นี่ลงกล้องเลยพี่ๆลงกล้องให้ดูเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้เก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนี่นี่หลวงพ่อเงินใบพุทราพี่ๆครับออกวัดห้วยเขนแบบนี้แล้วดูโลหะครับพี่ๆครับโลหะเขาสวยงามจริงๆครับพี่ๆแบบนี้เอาสามร้อยบาท และมาถึงแถวสุดท้ายของวันนี้แล้วนะพี่ๆนะมาถึงแถวสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่ๆครับลองดูนี่พี่ๆลองดูในรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมพี่ๆรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแบบนี้นะพี่ๆเนาะอัดกรอบกระจกครับพี่ๆครับอัดกรอบกระจกแบบนี้หลังยันนะโมพุทธายะหรือว่ายันพุทธซ้อนแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เลยรูปถ่ายเขาเรียกว่าพี่รูปถ่ายใบโพธิ์พี่เนาะรูปถ่ายใบโพแบบนี้หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเอาสามร้อยบาท เก่าดีสวยดีประดอดขึ้นขึ้นแบบนี้ครับพี่ๆเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สามสิบสี่ครับพี่ๆรายการที่สามสิบสี่จะเป็นแหวนนะครับพี่ๆครับแหวนแบบนี้เลยพี่ๆนี่เนื้อผงคุกลักจุ่มลักแบบนี้นะพี่น้องลองดูเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ได้ความเก่าสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนี่ยดูลักแดงๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลักแดงๆแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบพี่ๆเนาะแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ต้องจัดแล้วครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบต้องจัดแล้วครับพี่ๆแบบนี้เก่าดีสวยดีแล้วมีความเป็นเอกลักษณ์ดีพี่ๆเอาไปเลี่ยมไว้ใช้ก็ได้พี่ๆแบบนี้นะพี่เนาะเอาไปเลี่ยมเป็นทรงหยดน้ำก็สวยดีครับพี่ๆครับแบบนี้รายการที่สามสิบสี่เอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สามสิบห้าพี่ๆรายการที่สามสิบห้าเป็นหลวงพ่อเงินพี่ๆหลวงพ่อเงินเป็นไม้โพแกะนะพี่ๆนะแบบนี้พี่ๆแห้งๆเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนี่ยดูคลาสสิกดีครับพี่ๆครับไม้โพแกะแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินนะพี่น้องหลวงพ่อเงินวัดบางคลานสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆโอ้โหดูอย่างนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เลยแห้งๆเก่าๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับลองดูรายการที่สามสิบห้าเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สามสิบหกครับพี่ๆรายการที่สามสิบหกจะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามแบบนี้พี่ๆลองดูนี่สองห้าสามเอ้ยสองห้าหกสามนะพี่เนาะสองห้าหกสามแบบนี้ครับพี่นี่เลยพี่ๆสวยดีพี่ๆสวยงามดีแบบนี้เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้รายการที่สามสิบหกเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการรองสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบเจ็ดครับพี่ๆจะเป็นนี่เลยครับพี่ๆครับนี่เลยปางลีลาเนื้อตะกั่วพี่น้องแล้วเหมือนจะมีการจุ่มรักครับพี่ๆครับจะเป็นการจุ่มรักแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนื้อตะกั่วเก่าๆสามองค์แบบนี้พี่ๆลองดูเอาสามร้อยบาท เนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้พี่ๆแล้วสามองค์นะพี่ๆนะแบบนี้ไม่รู้จะคำว่าคุ้มยังไงแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับมาพร้อมทั้งช่อแบบนี้มีการปิดทองมาด้วยพี่ๆมีการปิดทองมาด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะเก่าๆสวยงามดีลักแดงๆยังเกาะติดอยู่ครับพี่ๆครับลักแดงๆยังเกาะให้เห็นอยู่อย่างนี้พี่ๆลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูสามองค์เอาสามร้อยบาท สามองค์เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับและมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้พี่ๆลองดูนี่ตะกรุด ทองแดงแบบนี้ครับพี่ๆแผ่นตะกรุดทองแดงแบบนี้พี่ๆม้วนมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องแบบนี้ตะกรุดทองแดงพี่สวยงามดีรอยจานอักขระชัดเจนดีครับพี่ๆครับรอยจานอักขระชัดเจนดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบอันนี้น้องไม่ทราบที่เลี่ยมสามห่วงมาให้เรียบร้อยพี่ๆเลี่ยมสามห่วงมาให้เรียบร้อยนี่พี่จับชุดได้เลยนะพี่เนาะจะจัดชุดอะไรดีล่ะอ้าวหลวงพ่อโคงไหมอย่างนี้พี่ๆลองดูนี่นี่สวยนะพี่ๆนะเข้าชุดหลวงพ่อคงแบบนี้ก็สวยงามดีครับพี่ๆลองดูนะพี่เนาะแบบนี้เอาสามร้อยบาท บอกแล้วครับพี่ๆครับวันนี้ อี พี ห้าร้อยเจ็ดสิบหกพี่ๆไปไวๆกันนิดนึงแบบนี้วันนี้นำเสนอครบถ้วนแล้วครับพี่ๆครับองค์ละสามร้อยบาท ทุกๆองค์เลยครับพี่ๆครับชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้เลยยินดีให้บริการครับพี่ๆครับวันนี้ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่ๆครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปหรือว่าถ้าน้องไปไวเกินไปพี่ๆฟังไม่ทันต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับเพราะว่าไม่อยากรบกวนเวลาพี่ๆมากจนเกินไปขนาดบอกว่าไม่อยากจะรบกวนเวลาพี่ๆมากจนเกินไปนะครับพี่ๆเนาะเนี่ยสามสิบนาทีแล้วพี่ๆจะครึ่งชั่วโมงแล้วเกรงใจพี่ๆนะพี่เนาะเผื่อพี่ๆจะไปพักผ่อนหรือว่าอยู่กับครอบครัวพี่ๆอ่ะพยายามกระชับเวลาให้นะพี่ๆเนาะประมาณนี้ครับพี่ๆวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับวันนี้ยามเย็นๆวันอาทิตย์แบบนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีความสุขพักผ่อนนะพี่ๆวันพรุ่งนี้ยังเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันพี่ๆพักผ่อนชาร์จแบตนะพี่เนาะอยู่กับครอบครัวแล้วก็เรามาลุยงานกันต่อแล้วก็ถ้าพี่ๆว่างๆก็รับชมพี่ๆมีทุกวันแล้วครับพี่ๆครับพรุ่งนี้ผมก็ลงนะพี่เนาะตีห้าและสี่โมงเย็นฝากไว้ด้วยพี่ๆเฮงดีพระบ้านพระบ้านราคาถูกๆมีพระบ้านรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ๆเนาะตีห้าและสี่โมงเย็นของทุกๆวันเรามาเจอเจอกันที่นี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ